เว้าว่าหลวงปู่ศิลาเลาได้มีพญานาคมาหา
อืม ครับ
ยายรวยสิไปเก็บดอกบัวดอกบัวมานี่ใส่แจกันวันพระ
อืม
แขกแขกแขกมาแบกน้ำแบกปลาดอกบัวมาน่ะมันก็มายกหัวขึ้นใส่ยายรวย ยายบัดหลวงปู่น่ะก็ให้เอาลูกแก้วมาส่งยายรวยเอามาให้ยายรวยนี่
สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับบ่าวศักดิ์คักอโร Channel นะครับวิสุภพรน้องนาเดียนะครับท่านผู้ชม วันนี้ผมพาท่านผู้ชมนะครับเดินทางมาที่บ้านของยายรวยคนฝันแม่นเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชม นะครับบ้านของยายรวยคนฝันแม่นนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่งวดที่แล้วนะครับท่านผู้ชม พลาดแต้มเดียวนะครับท่านผู้ชมโอ้โหนะครับผมก็ ถือว่าไม่เข้านะครับท่านผู้ชมครับแต่ก็ใกล้เคียงนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับท่านผู้ชมวันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาตามความฝันของยายรวยต่อนะครับผมต่องวดประจำวันที่ 1 ตุลาคม 2567 นะครับท่านผู้ชมครับกับ ความฝันของยายรวยว่างวดนี้จะมีความฝันอะไรบ้างนะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวอาจจะพาท่านผู้ชมเข้าไปสอบถามยายรวยนะครับผม แล้วก็นะครับฝากท่านผู้ชมนะครับผม ฝากกดไลค์แล้วก็กดแชร์กดติดตามนะครับผมชมกันอยู่ที่จังหวัดไหนบ้างเอ่ยนะครับคอมเมนต์บอกกันด้วยนะครับ FC ทุกท่าน เนาะนะครับผม FC ทุกท่านเลยทุกที่ทุกจังหวัดนะครับผมวันนี้เราจะไปตามแนวทางของฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับ1 ตุลาคม 2567 กับยายรวยคนฝันแม่นเดี๋ยวไปด้วยกันเลยนะครับท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผมสวัสดี
จ้าสวัสดีจ้า
ยายรวยนะครับผมอู้ FC ถามหาหลายคือเก่า พลาดจะได้งวดที่แล้วเป็นยังไงครับงวดที่แล้วนี่
โอ้ งวดที่แรกก็ว่า38นั่นล่ะ
อืม
กับผิดแต้มหนึ่งยายรวยก็ว่าโอ้ยเฮ็ดจั่งใดเนาะมันคือแต้มคือ
กี่แล้วนอกไปนะ
กินแต้มเนาะน่ะใส่ FC แล้วถูกแน่ก็เลยว่าฝากเงินไว้พอได้กดแน่
อืม ครับ
ยายรวยก็ฝันไปหาอันหลวงปู่ศิลาเนาะเพิ่นก็ว่าอัน
อืม
พระธาตุหมื่นหินเพิ่นมีอันสิ่งมงคลอยู่38อันอย่างก็ฝันว่าจั่งซั้นเนาะก็เลยเว้าให้
อืม
FC ฟัง
ครับ
ยายรวยก็บอกบ่าวศักดิ์อยู่ยายรวยให้เลขบ่ถูกก็บ่ต้องมาหายายก็ได้ดอกเด้อยายรวยก็ว่า
บ่ได้ครับ FC ยังตั้งตารอคอยคือเก่าแหละ
เออ FC ก็อยากให้ยายรวยเว้าอีกคือเก่า
ครับ
ถูกบ่ถูกให้กำลังใจยายรวยอีกคือเก่าว่าซั้น
แม่นครับกำลังใจล้นหลามคือเก่าแล้วครับผมผิดถูกก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะ
แม่นยายรวยก็เป็นแนวทางให้นั่นล่ะ
คือจุดประสงค์ยายรวยก็อยากให้ทุกคนละได้
แม่นจ้าแนวฝันแนวได้แต่ฝันเนาะความฝันเนาะก็เล่าให้ฟัง
นะครับผม อืม ครับ แล้วงวดนี้1 ตุลาคมนี่ครับผมถือว่างวดนี้ ก็ยังอยู่ในช่วงของต้นงวดอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ
แต่ก็ต้องมาตามให้ FC คือเก่าเพื่อเป็นแนวทางยายรวยมีความฝันบ่ครับงวดนี้
งวดนี้ยายรวยก็มีความฝันอยู่จ้าอัน
อืม
งวดก่อนยายรวยให้อิหยังก็80 880เนาะ
อืม
บัดก็ยายรวยก็ไปซื้อลอตเตอรี่อยู่เกือบถูกซื้อ
ถูกต้อง
อืม
0880มันได้308มันออก408เนาะ
จ้ะ ออกได้
เกือบ
เออ
ซื้อ 308
เออ
มันออก 408
ก็บ่ได้ตั้งใจซื้อ308ดอกซื้ออัน0880ทางหลังอะนะมันผัน
เออ
อืม
มี508แล้วก็308โอ๊ยก็เลยว่า408ก็เลยบ่ได้
เลขมันสุย
ก็เลยว่าเลขยายรวยนี่มันสิไปเข้าฮอดลอตเตอรี่นำเนาะเลขท้าย3ตัวคันเราซื้อไว้ลางคนเพิ่นก็หมาน
อื ม ครับผม
ก็เลยว่าออดฮอดเลขท้าย3ตัวนำ แต่ก็มีลุ้นอยู่คือว่า ยายรวยก็ฝันอยู่ดอกเที่ยวนี้ฝัน
อืม
ยายรวยก็บ่ค่อยได้สวดมนต์ได้ FC เอ้ยช่วงหลังๆมานี่หลานไข้
อืมครับ
ปานนั้นก็ยังฝันอยู่
ครับ
ยายรวยก็ฝันดีผู้ลางคนก็ว่าบ่หลับบ่นอนนอนอยู่ ก็หลับๆตื่นๆนอนนะคนเคยฝันเนาะ
อืม ครับผม <chuckles>
<laughs> คนฝันมันมักฝันน่ะนะหมอเสือบไปมันก็จำได้
เออว่าทาง
นิดๆ
อืม
เที่ยวเนาะ
หน่อยๆทางเที่ยวคล้ายๆว่าคนเคยฝันคันบ่ฝันก็ว่าคือบ่ฝันเพิ่นว่า
ทางเที่ยว ทางเคยผ่าน
คนมีเส้นทาง
ทางเคย
ก็ผ่าน
ฝันน่ะอืม
ผ่านจ้ะ ทางเคยผ่านก็เลยได้ฝันก็เลยได้แต่ฝันนั่นล่ะลางเทื่อก็บ่ถูกดอก
อืม
FC ลางเทื่อก็หะ
ครับ
คนเราบ่เฮ็ดหยังเลยบ่คะแต่ฝันแต่ฝันมันฝันยังมัน
ก็ แม่นมันฝันเองมันแหม
เออ
ขนาดเอาหลานจะว่าหมดคืนหมดวันนั่นหลานไข้ก็ยังเสือบไปแหมเสือบน้อยๆนึงก็ไปแล้วอาดลาดล่ะหูเมื่อคืนว่าอู้ยฝันตัวนี้ฝันวานนะ
อืม ครับ อืม
บางเทื่อก็ลุกขึ้นมาเมื่อยเซางาบๆคือกันเนาะฝั
ก็เลยฝัน แม่น
<chuckles>
นเมื่อยก็มี
ฝันเมื่อย
แม่น วันนี้ยายรวยก็ฝันอีกล่ะ FC เอ้ยฝันจังได๋จังฝันเห็นตั้งแต่พระ ฝันเห็นแต่หลวงปู่
อืม
วันนี้ก็ฝันไปหาหลวงปู่ศิลาอีกล่ะ
หลวงปู่ โอ้สาธุครับผม
ว่า สาธุ
แล้วสิมาให้โชคอีกอยู่บ
เฮ็ดจั่งบุญปู่
่
เลาสิคุมให้เดะงวดว่างหั้นยายรวยก็ฝันเห็นหลวงปู่ศิลา
แม่น
เออก็หาไปแต้มหนึ่ง
วันงวดนี้แต่บ่ได้ไปใด บ่ได้ไปหาหลวงปู่ศิลาบ่ได้ไปฮอดพุ่นใด
อืม ครับ อืม
บัด ยายรวยนั่น ว่าสิไปเก็บดอกบัว
ครับ
ในฝันเนาะ
อืม
ยายรวยน่ะว่าสิไปเก็บดอกบัวในบึ้งนั่น
อา
มาบูชาพระนะวันพระวังหันผ่านมาเนาะมาใส่ใจกันน่ะนะในความฝันน่ะนะในความฝันนั่น
ครับ ครับผม อืม
สิไปเก็บดอกบัวบัดบึ้งน่ะก็บึ้งบักใหญ่ บึ้งใหญ่แห้งบัด
อืม
ยายรวยก็กำลังก้มเก็บดอกบัวก็เลยแนมหาอยู่ โซนนั่นก็ดอกบัวแดงโซนนี้ก็ดอกบัวขาวยายรวยก็ว่าสิเอาดอกบัวขาวมาคือเลิกแท้น้อบัดยายรวยนี่ก็ได้เรือบัด เรือน้อยๆพายไปพายไปคือบึ้งใหญ่แท้น้อน้ำเขียวหลึมๆบึ้งหยังน้อบ่เคยเห็นจักเทื่อน้อในฝันเนาะ
อืม อืม
บัดเสียงดัง คอแคกคอแคกเหมือนแหวกบัวมาแหม ดังคอแคกคอแคกคอแคกแหวกบัวมาบัดโผล่หัวขึ้นยายรวยเกือบสลบ
อืม โอ
เป็นอิหยัง้
พญานาคใหญ่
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 พญานาคโตบักใหญ่โผล่หัวขึ้นมาเขียวหลืมๆใส่ยายรวย
มันโผล่สิเลยบ่
โผล่หัวขึ้นมาได้บัดนี้
อืม
โผล่หัวขึ้นมาโผล่หัวขึ้นมายายรวยก็เลยนั่งแข็งแกแดในเรือน่ะบ่ทันได้ฮอดดอกบัวได้พญานาคบัด บัดก็เลยว่าจะเฮ็ดหยังผู้ขาเด้อเกิดมาในชาตินี้กำลังเห็นพญานาคนั่งโนบเพิ่นน่ะเนาะ
อืม อืม
ว่าพญานาคอู้ยพญานาคเขียวงามงามหางเพิ่นม่วนอยู่ในสายน้ำนะเพิ่นก็โผล่หัวขึ้นประมาณ สูงกว่ายายรวยอยู่ดอก
อืม
บัดยายรวยก็นั่งนบเนาะในความฝันเนาะในความฝันบัดพญานาคเพิ่นน่ะก็เว้าได้
ครับ อืม
เพิ่นก็บอกว่า
พญานาคเขียวแม่นบ่คะ
พญานาคเขียวน่ะเพิ่นเว้าได้
อืม
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิคายแก้วนั่นให้ยายรวยแก้วในปากเพิ่นน่ะแหม
เออๆๆ
อืม
แก้วเป็นกลมๆนะเพิ่นสิคายให้ลูกแก้วเพิ่นว่าเพิ่นคาปากมาโดนละหาเจ้าของเพิ่นว่าเพิ่นสิคายให้
ลูกแก้วบ่ อืม ครับ
บัดเพิ่นสิคายให้ก็เลยว่าสิคายให้จั่งใดน้ออันยายรวยนั่นก็บ่รู้จักกับเพิ่น
อืม อืม
เพิ่นว่าหลวงปู่ศิลานั่นส่งเอาของมาให้
อ๋อ
ยายรวยบ่ได้ไปหาปู่ศิลาใด แล้วก็บอกระยะทางนำ
อืม
บ้านเว้าแล้วก็เดมือมาเพิ่นว่า
อืม
ยายรวยก็เดมือไปจั่งซี้เพิ่นก็คายใส่มือยายรวยนะเป็นลูกแก้วกลมๆใส่มือยายรวยนั่นนะบัด
ให้ลูกแก้วให้
เพิ่นก็บอกยายรวยว่า
อืม
หลวงปู่นั่นสั่งมาว่าระยะทางจาก บ้านยายรวยไปหาหลวงปู่ศิลานั่น
อืม
จักกิโล
476กิโล
476 กิโล
อืม 476กิโล
บัดเพิ่นเริ่มบอกเป็นโตมาแล้วเด้บัดงวดก่อนก็ว่า38 เนาะ
เออๆๆเริ่มเป็นตัวเลขขึ้นมาแล้ว
เริ่มเป็นตัวเลขจั่งซี้ยายรวย
แต่กี้แต่เราฝันแปลแม่นบ่
โอ้ยยายรวยแปจนว่าวิ่งหมด
อื
เท่าใดเกาะ
เว้าแล้วก็ขนคิงลุก
ม
เท่า
ครับผม
476กิโล
476
แม่น พญานาคบอกว่าคันสิไปหาหลวงปู่นั่นทางระยะจากบ้านยายรวยถึงหลวงปู่ศิลานั่น
อืม
476กิโล
476กิโล อืมอุ้ย
ก็เลยว่าอู้ยแปลว่าใกล้เติบอยู่เด้อก็เลยว่า
476
จ้า
ทะเบียนรถเก๋งได้มาใหม่เลยทะเบียนขาว
ทะเบียนอันน้องวิบ่นี่ทะเบียนบ่าวศักดิ์
2476
476
นั่นอุ้ย
สามตัวตรงเลย
วี
มองหันมันออกไอ้ ออกตัวออกแต่ข้างหน้า
อืม
ออกมันมี2476มันออกแต่ 26ทั้งหน้าทั้งห้ลัง
โอ้มันออก2 โอ มันขวมกำลังขวมกันอยู่
แม่นมันขวบซิดอืม
ไม่
บ้านเพิ่นว่าคันสิไปหาเพิ่นว่าเพิ่นหลวงปู่ศิลาสั่งเพิ่นมา
อืม
สั่งให้เอาลูกแก้วนี่มาให้ยายรวย
ครับ
บัดลูกแก้วตัวนี้นั่นสิเป็นแป้บ่รึสิเอาแต่ตัวนี้อย่าง
เอาแป นำก็ได้มือ 5 50
50
อืม
5005
พญานาคเพิ่นแปลเป็นอิหยัง
พญานาคนั่น คันเพิ่นก็สิหลายตัวนะเพิ่นบอกเลยนะพญานาคนะ
อืม
พญานาคก็ถือว่า
แต่เพิ่นเอามาค่ายใส่มือเรานั่น50เอาไป 50
พญานาคเพิ่นยกหัวก็เหมือนเก่านั่นล่ะ
เออ
เพิ่นเป็น6เนาะ
อืม
เพิ่นเป็น6ก็คือเก่าหั่นล่ะมันก็สิเข้ากับ76คันเฮาสิว่าไปหลายก็สิว่าหลายโตนะ
ครับ
50นำหน้านี้เนาะเดมือไปจั่งซี้
จ้ะ อืม
เพิ่นก็คายใส่ว่า คันยายรวยก็บ่ทันได้เว้าเพิ่นใดว่าสิไปไสมาไสนะบ่ได้ทันได้เว้าว่าสิไปไสเลย เพิ่นก็เลยบอกว่าคันเจ้าสิไปหาหลวงปู่ศิลานั่นระยะทาง
อืม
จากนี้ไปหาหลวงปู่ศิลานั่น
อืม
476กิโลแล้วว่า
476กิโล
แม่น บัดงวดก่อนยายรวยฝันไปพระธาตุหมื่นหินเพิ่นก็ว่ามีความมงคลนั่นอยู่
อืม
38ประการเนาะ
ครับ
38อย่าง
โอ้ยแต้มเดียวนึงเนาะงบเนาะเนาะ
มันก็ออก37ก็งวดนี้ก็ให้ FC นั่นพิจารณาญาณเอาว่าเลขยายรวยกินแต้มเนาะ
พิจารณาเบิ่งเด้อ แม่นครับ
ขึ้นแต้มลงแต้มยายรวยก็ว่าอ้าว
แต้มลงแต้ม มีความผูกพันกับหลวงปู่ศิลาแน่นอนล่ะจั่งได้ฝันเห็นเลาดู๋ปานนี้เนาะ
จ้า ฝันเห็นเลาดูงวดนี้ก็บ่ได้ไปหาเลาใดแต่ว่าสิไปเก็บดอกบัวในสระน้ำอะ
อืม ครับ อืมคือจิตเราศรัทธาเพิ่นเนาะ
จ้าจิตศรัทธาเฮาสวดมนต์ลาวพลิกชีวิตน่ะนะสวดมนต์เลาก็บอกว่าหลวงปู่ศิลาเลาก็บอกว่า
มันก็เลยแบบ อืมครับผม
ในคลิปเพิ่นเนาะว่า อยากได้หยังก็ขอเอาเพิ่นว่าเนาะอยากได้หยังก็เฮ็ดเอาเพิ่นว่าให้ท่องคาถาเพิ่นเนาะแต่เฮาก็บ่ได้ขาด
อืม ครับ
วันศีลวันพระยายรวยก็ไปทำบุญจนว่าในฝันน่ะไปสิไปเก็บดอกบัวมาใส่แจกันนั่นล่ะในฝันนั่น
อืม
ไปในหนองน้ำใหญ่
ครับ ครับ
น้ำเขียวหลืมๆยายรวยไปเห็นนั่นล่ะแหวกเสียงแหวกแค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 วกมานะ
อืม
บัดเพิ่นก็ยกหัวขึ้นยายรวยอู้ยเกือบเป็นลม พญานาคสีเขียว
โอ้
ก็เลยว่าหลวงปู่ศิลาสั่งว่าให้เอาลูกแก้วมาให้
ครับ
ลูกแก้ววิเศษให้เอามาให้ยายรวย
แก้ว
ยายรวยก็เลยยกมือขึ้นไปจั่งซี้
อืม
บัดเลาก็คายใส่มือให้ ก็บ่ใหญ่แรงปานใดลูกแก้วน่ะใหญ่ก็ประมาณ ใหญ่กว่าลูกแก้วอันเด็กน้อยเล่นอยู่ดอกใหญ่เติบอยู่บัดเพิ่นก็บอกว่าแค่นี้ว่าหลวงปู่ศิลาให้เอามาให้คันสิไปหาเลานั่นระยะทาง
อืม
จากบ้านยายรวยนี่ไปหาเลานั่น476กิโล
อืม 476กิโล
แม่น
ลูกแก้วนี่เราตีเป็นเก้าบ่เว้ย
ลูกแก้วนี่ล่ะเป็นศูนย์หรือเป็นห้านี่ล่ะเฮาสิเป็นจั่ง
ศูนย์
ลูกแก้ว
ใดนี่
แก้วเป็นศูนย์มือห้า
นี่เดมือจั่งซี้เลยได
ค่ายใส่ปากเพิ่นค่าย
อืม
เดมือไปจั่งซี้เลาก็คายออกจากปากมาให้
เลี้ยงมือไป ปาก
ก็ยกสูงเติบเนาะเพิ่นอยู่สูงกว่ายายรวยนั่นนะ
อืม
ก็นั่งนบเพิ่นว่าอู้ยเกิดมากำลังเห็นพญานาค
อืม
พญานาค
สีเขียวครับ
พญานาคเพิ่นมาหา
ตามจริงลูกแก้วนี่เขาตีเป็นหยังน้อนี่เนาะ
แม่น
แก้วก็เป็นศูนย์
ก็ให้ FC เพิ่นน่ะคอยแปลเอานำนั่นน่ะ
ศูนย์ แก้วมันแก้วเก้าติแป้น
นี่ล่ะจังว่าบัดเฮาพอแต่ว่าเฮาว่า50เลขออก59ก็อีกล่ะ
มัน เออ
เนาะแม่นบ่
แม่นครับ
แล้วก็แปลซอยกันน่ะเนาะลูก
แก้ว
ก็สิว่าแก้วก็เก้า
แก้ว เอา 59 นำแหน่รึจั่งใดเออ
ลูกลูกมันกลมก็ศูนย์ก็สิเป็น 90ซะล่ะ
นั่นล่ะจังว่า
กะในวงสามตัวเลยล่ะเอา
เอา 590เนาะรึจั่งใด
คืออยู่เดะ590
มันสิมีทั้ง59ทั้ง50ทั้งอิหยังมาอยู่นำกันเนาะ
แม่นครับตัวนี้เป็นเลขที่เราแปลจากความฝันนะครับ
แม่นแต่ตัวบอกน่ะคือตัวนั้น
แต่ แม่นตัวบอกมาเป็นตัวเลขเลยนี่ก็คือ
แม่น
อืม งามอยู่เดะ
476กิโล
เออเลขงาม
อืม
เลขสูงดิ
แจ่มแจ่ม
ว่าให้ 476กิโลเพิ่นว่า ให้คันสิไปหาหลวงปู่ศิลา เพิ่นให้ลูกแก้วยายรวยนี่ล่ะ590เนาะคันแปลในฝันเนาะ
อืม ครับผม
คันแปลในฝันมันสิเป็นจั่งซี้ มือนี่เดไปหา มือนี่เดไปยายรวยเคยฝันงวดก่อนยายแม่ใหญ่เอาเงินให้แหมแต่เฮาพางหาเฮาว่า50เลขออก04
อืม ครับ
เงินเหรียญบาทยายรวยเป็น4 เลขออก04
อืม
อืม
งวดนั้นเห็นบ่เต้าให้05เลขออก 04ก็บ่ถูกอีกคือเก่า
ครับ
ก็หะไต่หะเทิง
งวดนั้นก็หาอีกเออยายรวยก็เลยว่าโอ้ยหาอีกล่ะ FC เอ้ย วันนี้ยายรวยก็เลยว่าเป็นแนวทางเด้อ FC เอ้ย
แม่นครับผิดถูกก็อย่าว่ากัน
ยายรวยก็อย่าเชื่อยายรวยแฮงหลายในฝันนั่นพอยายรวยฝันจั่งใดก็เว้าให้ฟังก็เอาประกอบหลายอย่างก็เอาประกอบในฝัน
อืม
FC นำนั่นล่ะ
ครับ
ว่าฝันตัวใดก็ประกอบใส่กันยายรวยก็ได้ตัวนี้ล่ะเพิ่นว่าให้ไประยะทางนั่นเพิ่นบอกเป็นตัวเลขเลยงวดก่อนก็ว่า38งวดนี้ว่า476กิโล
อืม อืม
อืม
ให้เดินทางไปหาลาว
แต่ว่าขึ้นแต้มลงแต้มให้แล้วแต่ FC สิพิจารณา
แล้วแต่ FC เพิ่นสิพิจารณานั่นล่ะจ้ะ
ครับแต่ว่าเราให้ตัวตรงๆมันไปก่อนเนาะ
แม่นให้โตตรงๆที่เพิ่นบอกงวดก่อนว่า38ก็ว่า38นั่นน่ะ
อืม
อืม
เพิ่นลงแต้มเป็น37เนาะ
<chuckles>
โอ้ยยายรวยว่ายายรวยก็38คือกันได้ลอตเตอรี่
แนมๆเหมือนหลวงปู่เลาพยายามสิให้รหัสไปกดเงินแหน่อยู่เดะ
ออก 37 แม่นหลวงเพราะว่า
เลาพยายามสิให้มาหลายเทื่อแล้วเดะ
เราพยายามสิให้ไปกดเพราะว่าเพิ่นเปิดถ้ำแล้วเด้บ่าวศักดิ์
แม่นครับตั้งแต่ไปหาอยู่ถ้ำพู้นเนาะ
ถ้ำสมบัตินั่นเพิ่นเปิดแล้วพยายามสิให้เห็นบ่วาสนายายรวยมันก็บ่หลายน่ะนะ
เหมือนเลามาเข้าฝันเราเป็นตอนๆตอนๆไปเลยเดะมันเป็นตามลำดับเลยเดะ
แม่น
แม่นตาม
ตั้งแต่
ปู่นี่
ลำดับ
เราเปิดกูสมบัติพู้นว่าใต้วิหารใต้พระธาตุหมื่นหินน่ะเห็นบ่นี่ยายรวยก็ไปพระธาตุหมื่นหินแล้ว
อืม ครับ
ว่า 38น่ะ
อืม ครับ
เพิ่นพยายามสิให้อยู่แต่วาสนายายรวยนี่มันบ่หลายแม่น
เพิ่นพยายามสิซื้อแต่เราแต่ว่าแต่เราหั้นยังบุญบ่ทันได้ฮอดเพิ่น
ยังบุญบ่ทันได้หลายแม่น
อืม
แม่นอาจสิ
แล้วก็สิพยายามให้นี่งวดนี้ก็ให้อีกว่าการเดินทางไปหา
อืม
เพราะว่าเราเริ่มมีตัวเลขออกมาแต่ละอย่าง
ลาวนั่น แม่นมีตัวเลขออกมาเห็นบ่บ่ได้แปลยากเลย
เออ
รอบแรกๆนี่เลาอิหยังเกาะเลาบ่ให้เป็นตัวเลขเดะ
แม่น
รอบแรกๆที่ว่า
รอบแรกให้เข้าไป 3 ให้เข้าไป 3คนบัดมีหลานน้อยไปนำเป็น4 เลขงวดนั้นออกเท่าใดก็24หรือ4หรือเท่าใดงวดนั้น
เออที่ว่าขึ้นเหล้านะ เออว่าให้เข้าไป เลขงวดนั้นออกตัวใดวะ
มันมี 4บ่
จำบ่ได้
มันจำบ่ได้เนาะ
แม่น
แต่ว่าเราว่าให้เขามาคนแบบหลายให้ว่าให้เขามาก่อน ให้เขามาเทื่อละ
อืม
บ่แม่น
3
บ่แม่นงวดนั้นมันออกไอ้เลขที่ว่า อิหยังของปู่ศิลาน่ะแหมเลขรถน่ะแม่นบ่
เลขรถคันขาวบ่
โอ้9 906อิหยังก็
แม่นๆ
606งวดนั้นออก
เนี่ยเรา
06
จำได้ของเราเนาะ
เพราะว่า
เซียน
เพราะว่าตอน
เซียนเลข
นั้นแต่เราฝันเห็นปู่ศิลาเขาไปกราบ
แม่น เขาไปกราบหลวงปู่ศิลาบัดก็มา
แต่เราก็ไปแปลอายุเพิ่น
อืม
แปลแนวอยู่ว่า78 79แม่นบ่แล้วก็มาแปลเอาตัวที่ฝันเฮาฝันไปได้รดน้ำมนต์น้ำลาวแม่นบ่ล่ะ
มัน ก็แต่งไปออกในเลขรถ
แต่ไปออกในเลขรถที่อันนายหลวงเลาถวาย
รถคันขาวๆ
รถกอบน้อยนั่น
รถไฟฟ้า
บัดเที่ยวสองมายายรวยก็จั่งฝันไปอีกว่าอันไป พระธาตุหมื่นหิน
อืม
เพิ่นก็บอกว่าพระธาตุหมื่นหินสร้างโดยความมงคลนั่นมีอยู่38ประการความมงคลที่สร้างขึ้นเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นมงคลน่ะนะมาสร้างขึ้น
อืม ครับผม
ก็ได้38บัดงวดนี้ได้ให้ยายรวยนี่เดินทางไปหาหลวงปู่ศิลา
อืม
ระยะทางอัน 476แม่นจ้ะ
ตัวนี้ฝันเห็นหลวงปู่ศิลานี่เป็นรอบ4แล้วเดะ รอบแรกที่ว่าอุ้มเด็กน้อยรอบสองที่ว่า
จ้ะ
ผมพาไปเพิ่นเข้าถ้ำ
พาไปเข้าถ้ำ
แม่นครับผม
แม่นนี่รอบ 3ไปพระธาตุหมื่นหิน
รอบสามฝันเห็น พระธาตุหมื่นหินครับตัวนี้รอบสี่
นี่รอบ 4
เป็นรอบ 4 แล้วนะครับผม
ยาวเลยยังว่ารอบที่4
รอบที่4แล้วรอบนี้ได้ตัวเลข3ตัวเลยบัดนี้
จ้า476กิโลพญานาคองค์นั้นละว่าให้ฟังละว่ามาจังไดเราบอกว่าหลวงปู่ศิลาให้เอาแก้วมาให้
อืม ครับ
คือสิแก้วตัวนี้บ่สิเราสิให้มาซอยหนุนให้มีโชคแหม
อืม
พอยายรวยหะหะแล้วจังซี่นะ
ฮะแล้วอาจจะได้โชคงวดนี้
อาจจะได้โชค
เพราะลูกแก้วตัวนี้ออกจากปากพญานาค
ออกจากปากพญานาคเราค่ายให้
พญานาคสีเขียวอีกต่างหาก
พญานาคสีเขียวเราค่ายให้ใส่มือยายรวยจังซี่นะ
อื ม ครับ
เราค่ายให้
แต่ก็บ่แน่เนาะ
ยายรวย ก็บ่แน่ยังว่า
ก็ลองเสี่ยงเบิ่งก็เป็นแค่แนวทางแหละ
จ้า จ้าเป็นแค่แนวทางให้
แม่นครับผม
ฝันจั่งใดก็บอกไปแนวนั้นเนาะ
จ้าฝันจังได้ยายรวยก็จังว่าอันนี้ฝันตั้งแต่หลวงปู่ศิลาพอยายรวยเป็นคนมักสวดมนต์สวด
เว้าตามความฝัน
อืม
มนต์สวดมนต์ตัวนั้นสวดมนต์ตัวนี้แล้วก็สวดทุกอย่างน่ะนะ ตัวที่จำได้ก็เลยสวดให้ FC ฟังตัวจำบ่ได้ก็ค่อยๆจำได้เดี๋ยวก็สิไปเรื่อยๆค่ะมีบุญวาสนาต่อกัน
ครับ อืม
นี่ก็ให้ FC เด้อค่ะมีบุญมีวาสนาต่อกันค่ะถูก3โต้ตรงกะ
ครับ
มีบุญต่อกันล่ะค่ะบ่ถือก็คือเก่าหั่นล่ะ FC เว้าน้ำไหลไฟสว่างคือเก่าหั่นล่ะ
อืม ครับ
สายายายรวยฝันจังไดก็เว้าสู่ฟังล่ะจ้า
ครับแต่ก็อยากให้ FC ไปจับจอง
แม่น
ลอตเตอรี่ไว้ก่อน
แม่นจ้ะ
คงคิดว่าน่าจะได้มาตามยายรวยอีกโค้งสุดท้ายอยู่
อืม
จ้า
เพราะว่าอาจปู่เพิ่นสิมาย้ำตัวเลขให้เราบ่หรือว่า
ก็บ่แน่ใดลางเทื่ออาจสิมาก็ได้แม่นบ่ล่ะ
แม่นครับ หรือเพิ่นสิให้เปลี่ยนแปลงตัวเลขบ่หรือเพิ่นสิให้มาวงกลมให้ตัวนี้เน้นๆเด้อ
จ้า จ้าพอฝันว่าเพิ่นบอกเป็นโตเลยน่ะนะ
อิหยังประมาณนี้เนาะ แม่นครับผม
เพิ่นบอกเป็นโตยายรวยมาเลย จังว่าคาบาวซักแวมาอีกก็จังว่านี่ล่ะของยายรวย
อ่ะเดี๋ยวจะให้ยายรวยถือให้เบิ่งเนาะ
จ้า
ครับผมแปลเป็นความหมายออกมาแล้ว
จ้า
แปลเป็นตัวเลขไปแล้วนะครับผมยายรวยนะครับผมฝันยายรวยงวดวันที่1ตุลาคมนะครับ2567แนวทางนะครับ
เป็นแนวทางจ้า
ฝันเห็นหลวงปู่ศิลาบอกให้ไปหาระยะทางนะครับ
จ้าระยะทาง
476กิโล
จ้าแม่น
นะครับผมเราบ่ต้องแปลเป็นตัวเลขยากเพิ่นบอกมาแล้ว
จ้าเพิ่นบอกมาเลยจ้า
ครับผมงวดนี้บอกมาแล้วแล้วก็
แก้วค่ายลูกแก้ว
ลูกค่ายลูกแก้ว
ค่ายลูกแก้วใส่มือให้ยายรวยว่าหลวงปู่ศิลาให้
ครับผม
ตัวนี้ก็คือเป็น
พญานาคองค์นั้นเพิ่นเอามาให้
เลขแปล
เป็นเลขแปล
เป็นเลขฝันตัวนี้ฝันจ้า
เลขแปลเอ้า
ครับผมเป็นเลขแปล
แปลในฝัน
เออ
ครับก็จะมี50กับ 590หรือว่า
จ้า จ้า
FC แปลนอกเหนือกว่านี้บ่จังใด
จ้ะ
การที่ลูกแก้วค่ายออกมานี่
จังว่านี่ล่ะเนาะแล้วแต่
ก็ FC ก็ค่อยพิจารณาเนาะ
FC พิจารณาเอาอะนะ
กับพญานาคนี่ก็เป็นหยังล่ะพญานาคก็เป็นหกบ่
ครับ พญานาคก็เป็นหยัง
เป็นเก่าแต่เก่าว่าค่ะ
เป็นเก้า
อ้าวมันก็อยู่ในหัน590คือเก่า
เก้า
ก็ว่าจังเอา
แต่ว่าหกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
950นี่ล่ะ 590 นั่นล่ะ
แม่นครับผม
ก็จะค่อยอันนี้ฝันไป
พญานาคเป็นเก้าแต่ว่าเพิ่นยกหัวขึ้นเนาะ
ยกหัวขึ้นก็เขาเป็นหกอีกคือ
อืม
เป็นหกเออหกกับเก้า
เก่าก็เลยแต่เฮาพางอยู่ตลอด
อืม
เออ
อันยกหัวนี่
เออ
ครับ
จ้ะ
หกกับเก้าก็ตัวเดียวกัน
ก็มีความผูกพันกับลาวจั่งใดก็บ่รู้ก็บ่ได้อันนี้
อืม
บ่ได้ระลึกถึงลาวเลยไดเพราะว่าสวดมนต์น่ะนะ
อืม
สวดมนต์แล้วก็สวดมนต์คาถาลาวนั่นล่ะก็ระลึกแต่เก่าๆก็ว่าแต่สิบ่ฝันไปอีกก็ฝันคือเก่า
อืม ฝันคือเก่า
ยายรวยก็อยากไปอีหลีอยู่ใด
อืม
ยายรวยสิไปพร้อมบ่าวศักดิ์
อืม
พอเราไปนำกันไดเนาะ
ครับผม
จั่งใดคันไปก็มาเอิ้นยายรวยนำแหน่ เนาะ
ครับมีบุญวาสนาได้ไปฮอดเลาอยู่ดอก
มีบุญวาสนาไปฮอดไปถึงลาวเนาะสักวันหนึ่งเนาะสักวันหนึ่งค่ะเฮาได้ไปแหม
ให้ได้โชคใหญ่นี่สามตัวตรงๆเบิ่งนี่
แม่นสามตัว
ให้เฮามีโชคก่อนเด้เนาะ
นี่ละสามตัวตรงๆนี่แล้วว่าระยะทางเท่านี้สิเขาไป
แม่นครับผม
นี่ระยะทาง 476กิโลไปหา
หาเรา
476
ลาวเฮาสิได้
เลขมักผมเลยเด้นี่เลขทะเบียนรถ2476
วาสนา
ถ้าเผื่อมันออกสามตัวนี่แต่เราต้องไปเลย
น่ะ แม่น
ยากปานใดก็สิได้ไปไป
อืม
ยากปานใด
ไป
จนฮอด
ก็สิได้ไปจนฮอดแล้วนี่
อืม
476ฮอดบอกฮอดระยะทาง3โตพุ่นแหละ
แม่น
อืม
งวดก่อนบอกว่าพระธาตุของหลวงปู่นี่สร้างด้วย มีความมงคล38ประการเห็นบ่เนาะมันก็ออก
อืม เอองวดที่แล้ว
37แล้วก็บอกแค่2โตว่า 38
แม่น งวดนี้ให้บอกสามตัวเลย
แต่ว่ามันไปออกเลขหวยนั่นอันเพื่อนบ้านตอนนั้น38
อืม
น่ะเห็นบ่
ออกหวยเพื่อนบ้าน
เออ ไปออกเพื่อนบ้านก่อน
ยายรวยก็สินำไปเรื่อยๆเด้นี่ สินำอยู่ได้เพราะมันไปออกเนาะไปออกเพื่อนบ้าน
<chuckles> แม่น นำเพื่อนบ้านนำหมดแล้วตัวนี้เนาะ
แปลกแฮง เลขยายรวยเพิ่นให้
มันมาจุดสนใจคือเราบอกเป็นตัวเลขมานี่แหละครับ
แม่นี่แหละงวดที่ 2คันเว้าว่าหลวงปู่ศิลาเราบ่ได้มายายรวยก็บ่ได้ไปได้มีพญานาคมาหา
ตัวนี้แหละ แม่น อืม ครับ
ก็มาฮอดบ้าน
ยายรวยสิไปเก็บดอกบัวมานี่ใส่แจกันวันพระ
อืม
บ่ได้ดอกบัวแล้วยายรวยก็เอาดอกดาวเรืองพออยู่เทิงเฮือนยายรวยน่ะวันศีลวันพระสิเปลี่ยนแจกันให้
อืม ครับ
วันศีลวันพระยายรวยก็สิมีของอยู่เทิงเฮือนคือกันน่ะวันศีลวันพระบ่ได้ขาด บัดในฝันน่ะว่าไปเอาดอกบัวสิมาอันใส่แจกันอยู่เฮือน
เป็นไง อืม
ก็เลยฝันว่า พายเรือลงไปในแม่น้ำเนาะ
อืม
พอยายรวยก็พายเรือเป็นอยู่บัดเสียงดังแฟกแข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 กมาแหวกน้ำแหวกปลาดอกบัวมันน่ะมันก็มายกหัวขึ้นใส่ยายรวย ยายรวยก็เกือบสลบแล้วแต่ว่าแต่งูใหญ่ไปแนวว่าคักมันมีหงอนมีหยังเ
อือ
เออ
ป็นพญานาค
อืม อ
โอื
ม้
ยก็เลยว่าได้ยินตั้งแต่เขาว่าฝันเห็นพญานาคสิมีบุญวาสนาเนี่ยเธอนี่ยายรวยฝันเห็นแล้ว
อืม ครับ
ฝันเห็นแล้ว ฝันหลวงปู่น่ะก็ ว่าให้เอามาให้ว่าซั่น
อืม
ให้เอาลูกแก้วมาส่งยายรวยเอามาให้ยายรวยนี่
นี่เอาโชคมาให้เดะนี่
นั่นล่ะจังว่า
ถือว่าเอาโชคมาให้เดะนี่
กันยายรวยก็บ่ได้ว่าสิไปหาหลวงปู่แล้วว่าคันเจ้าอยากไปหาหลวงปู่เราบอกว่าระยะทางไปหาหลวงปู่จากยายรวยอยู่นี่
อืม
476กิโล
ครับ
งวดก่อนก็38งวดนี้ก็476นี่ล่ะบอกเป็นโตมาเลย
เริ่มเป็นตัวเริ่ม
เริ่มเป็นโตมาแล้ว
เราบอกเป็นโตมาเลยบ่ได้แปลยากนี่แต่เฮาแปล50กับ590คือแปลลูกแก้วนี่
อืมไปลูกแก้ว
คือมันสิมาแม่นตัวนี้คือสิแม่นตัวเพิ่นบอก3โตนี่ก็บ่ฮู้แม่นบ่ล่ะ
อืมครับผม
จ้า
ฮะ
ยายรวยก็เลยว่า
ก็เป็นแนวทางเนาะครับเนาะความฝันเนาะ
จ้าให้เป็นแนวทางจ้า FC
ให้ไปจับจองฉลากไว้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมันสิเบิดก่อน
จ้า
นะครับ
แม่นจ้ะยายรวยก็สิเอาไว้คือกันล่ะ
ส่วนโค้งสุดท้ายเดี๋ยวค่อยมาตามยายรวยว่าจะมีเปลี่ยนแปลงตัวเลขหรือเปล่า
จ้า มีเปลี่ยนแปลงอีกบ่จะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งจ้า
ครับผม ครับอ่ะแนวทางฉลากกินแบ่งหวยรัฐบาลไทยนะครับผมวันนี้ขอบคุณยายรวยหลายครับผม
จ้า จ้าขอบคุณค่ะจ้าจ้า
สวัสดีครับ